นี่ครับพิซซ่าฮะ เยิ้มๆเลยฮะ พร้อม อืม นี่ครับชีสฮะ แล้วก็แล้วก็โรยไปเลยฮะ นี่ ใส่เยอะน้อยตามใจเลยครับเอานี่แหละพอละเยอะไป นี่ฮะชีส แล้วเราก็จะเข้าไปในนี้นะครับ นะครับ ประมาณแปดสิบบาทนะโอเค เอาเข้าไปเลย นี่ครับเราทำรอบแรกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ชีสรอบที่สองนี่ฮะโรยไปฮะ ประมาณอีกสักสามนาทีก็เอาออกมากินได้แล้วฮะเดี๋ยวดูกัน เปิดเลยนะครับ โอ้ พิซซ่า โรยชีสเพิ่มครับ นี่ครับพิซซ่ามาแล้วครับ อ๋อ ก็เราลองดูเลยฮะ โอ้ชีส เดี๋ยวนะ โอ้ร้อนร้อนนี่ฮะเยิ้มๆเลย มาใส่จานเลยฮะ ใส่ผง นี่